วันนี้เรามาพูดเรื่องเรือดำน้ำของราชนาวีหน่อย หลังจากพูดถึงเรื่องเรือรบหลวงสุโขทัยไปแล้ว ตอนนี้การจัดหาเรือดำน้ำของทัพเรือดำเนินการมาตั้งยืดเยื้อยาวนานใกล้จะปิดฉาก ในลักษณะที่บ่งชี้ว่าจบลงแบบ happy ending หลังจากที่นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงในสภาในวันที่มีการพิจารณางบประมาณกระทรวงกลาโหมและกล่าวพาดพิงถึงโครงการเรือดำน้ำโดยพรรคฝ่ายค้านนายสุทินได้ลุกขึ้นมาตอบโต้ว่าแม้จะมีคนระบุให้ยกเลิกสัญญาแต่หากยกเลิกแล้วจะทำให้ได้เงินที่จ่ายไปหลายงวดคืนรวมทั้งเงิน 6,000 ล้านบาทตนก็จะทำตั้งแต่วันนี้เรื่องดังกล่าวต้องเห็นใจกองทัพเรือและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศจีนด้วยเศรษฐกิจที่ทำร่วมกับประเทศจีนจะมีประโยชน์ร่วมกัน 200,000 ล้านบาทเอาเรื่องปัญหาเรือดำน้ำมาทำนั้นมันไม่คุ้มในข้อขัดแย้งนี่คือคำชี้แจงกลางสภาพของนายสุทินรัฐมนตรีกลาโหมเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการเรือดำน้ำซึ่งมีการส่งเรื่องอัยการสูงสุดพิจารณาว่าสามารถแก้ไขสัญญาได้หรือไม่กรณีที่จีนไม่สามารถติดตั้งเครื่องขับกำเนิดไฟฟ้าตราอักษร MTU ที่ผลิตในเยอรมนีหรือต้องยกเลิกสัญญาอันเนื่องจากจีนไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุใน TOR ทำให้ไม่สามารถส่งมอบเรือดำน้ำให้แก่ไทยได้ทั้งนั้นถึงในเวลาตามสัญญาแล้ววันที่ 16 มกราคมนายสุทินได้เปิดปากให้สัมภาษณ์สดผ่านสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งเกี่ยวความคืบหน้าเรือดำน้ำไทยโดยระบุว่าอัยการได้ส่งหนังสือตอบข้อสงสัยของทัพเรือเกี่ยวกับการดำเนินโครงการเรือดำน้ำทั้ง 3 ประเด็นคือข้อที่ 1 การแก้ไขสัญญาจากเครื่องยนต์ MTU ที่ผลิตในเยอรมันเป็นเครื่องยนต์ MTU ที่ผลิตในจีนถือเป็นสาระสำคัญในสัญญาหรือไม่ 2 หากไม่ใช่สาระสำคัญซึ่งจะทำให้สามารถแก้ไขสัญญาในเรื่องดังกล่าวได้อำนาจการแก้ไขสัญญานั้นเป็นอำนาจของใครและประเด็นสุดท้ายก็คือถ้าแก้ไขสัญญาเปลี่ยนแปลงจากเรือดำน้ำไปเป็นเรือฟริเกตสามารถทำได้หรือไม่มีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไรถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมทั้งนี้นายสุทินอ้างว่าได้มีคำตอบจากทั้ง3ประเด็นอัยการสูงสุดมาแล้วแต่ทางกระทรวงกลาโหมยังไม่เห็นเอกสารจึงไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดได้ขณะนี้แต่เชื่อว่าคำตอบของอัยการสูงสุดมีทิศทางไปในแนวทางที่ดีซึ่งทางกลาโหมจะนำเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีให้ลงมติอีกครั้งหนึ่งนายสุทินย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขใดๆรัฐมนตรี กลาโหมไม่มีอำนาจต้องขึ้นอยู่กับมติของคณะรัฐมนตรีเท่านั้นโดยส่วนตัวเชื่อว่าคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและฟังข้อคิดเห็นความต้องการของกองทัพเรือเป็นองค์ประกอบควบคู่ไปกับการคำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างจีนกับไทยเรื่องนี้เนี่ยกองทัพเรือเตรียมที่จะขอขยายระยะเวลาส่งมอบเรือดำน้ำออกไปอีกไม่น้อยกว่า2ปีหลังจากในสัญญาเดิมเรือดำน้ำจะต้องส่งมอบภายในวันที่31มกราคมที่จะถึงเนี้ยรวมทั้งกองทัพเรือ จะชี้แจงข้อมูลทางเทคนิค เพื่อแสดงให้เห็นว่าเครื่องยนต์ MTU ของจีน เป็นเครื่องขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพลังงานขับเคลื่อนเมื่อเรืออยู่ใต้ผิวน้ำดังนั้นเครื่องขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจึงไม่ใช่เครื่องจักรใหญ่ หรือเครื่องยนต์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนเรือโดยตรง และไม่ใช่เครื่องยนต์ที่ใช้ในขณะเรือแล่นอยู่บนผิวน้ำจึงไม่ใช่ถือเป็นสิ่งที่ว่าเป็นสาระสำคัญในสัญญาเดิมที่ลงนามกันไว้ อีกทั้งมีความน่าเชื่อถือและกองทัพเรือไทยไม่ใช่กองทัพเรือแรกในโลกที่ใช้เครื่องยนต์ MTU ผลิตในจีน เพราะเรือดำน้ำปากีสถาน ซึ่งจีนส่งมอบมาแล้วอย่างน้อย1ลำจากจำนวนทั้งหมดที่ลงนามในสัญญา 6 ลำ ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นทำให้กองทัพเรือมั่นใจว่าครม.จะเห็นชอบกับการขออนุมัติแก้ไขสัญญาตามแนวทางที่อัยการสูงสุดตอบมาให้เป็นข้อยุติในการปฏิบัติ ส่วนกองทัพเรือนั้นระบุว่าพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองทัพเรือค่อนข้างมั่นใจว่าโครงการเรือดำน้ำสามารถไปต่อจนถึงขั้นการส่งมอบเรือได้ การที่จะเปลี่ยนเรือดำน้ำจากเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตไม่น่าเกิดขึ้น จึงทำให้กองทัพเรือเดินหน้าจัดเตรียมจัดหาเรือฟริเกตลำใหม่ มีข่าวว่าทั้งประเทศเกาหลีใต้และสิงคโปร์สนใจในโครงการนี้ และมีการเสนอแบบเบื้องต้นและคุณลักษณะของเรือให้กองทัพเรือได้พิจารณาแล้วเพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไป นอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับ สิ่งที่อาจจะเป็นเครื่องชี้วัดความมั่นใจของกองทัพเรือคือการเดินหน้าปรับปรุงเรือหลวงช้างซึ่งเป็นเรือพี่เลี้ยงเรือดำน้ำตามวัตถุประสงค์แรกแต่ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นเรือยกพลขึ้นบกอเนกประสงค์ซึ่งเรือหลวงช้างนั้นมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ถึง3ลำจะต้องติดเรดาร์อีก3มิติระบบอาวุธเพิ่มเติมภายใต้วงเงิน900ล้านบาทและเป็นที่สนใจของบริษัทในยุโรปและอเมริกาตลอดจนในภูมิภาคอาเซียนเช่นกันกับการยื่นข้อเสนอเรือฟริเกตและมีข่าวว่าตัวแทนบริษัทรัสเซียก็มีความสนใจในการยื่นข้อเสนอปรับปรุงเรือหลวงช้างให้แก่กองทัพเรือไทยเช่นเดียวกัน ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม